ตอนที่184ตลกแบบบอกไม่ถูก การเติมเกมซื้อไอเทมนั้นมีอยู่2ประเภท คือไม่ซื้อเลยและซื้อไม่หยุด ตั้งแต่ตกลงไปอยู่ในเส้นทางการสั่งทำผลงานของระบบ หลินเยวียนก็ปลดผนึกการซื้อไอเทม และเมื่อเขาได้สัมผัสกับความสุขที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกอย่างหลังจากนั้นก็เอ่อท้นทะลักทลายอย่างไม่บรรยบันยัง เมื่อปลดผนึกแล้วก็ไม่มีวันย้อนกลับไปได้อีก ความสุขของหลินเยวียนคืออะไรนะหรือ ก็คงจะเป็นคนอื่นทำโจทย์เขาอ่านหนังสือ สิ่งที่คนอื่นอ่านอยู่นานกว่าจะเข้าใจ หลินเยวียนมองปราดเดียวก็กระจ่าง เขาเปิดหนังสือผ่านๆจริงๆ ในมือมีผลงานชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าหลักการถ่ายทำภาพยนตร์ เขาอ่านจบแล้วและเข้าใจได้ทันที สิ่งที่เรียกว่าแคปซูลความทรงจำที่แท้ก็ไม่ได้เพียงแค่เพิ่มความทรงจำของหลินเยวียนทำให้หลินเยวียนจำสิ่งที่มองผ่านตาได้อย่างแม่นยำ ขณะเดียวกันก็ยังเพิ่มความสามารถในความเข้าใจของหลินเยวียนอีกด้วยทำให้หลินเยวียนเข้าใจความหมายของสิ่งที่อ่านทั้งหมดอย่างถ่องแท้ ในตอนนั้นจู่ๆหลินเยวียนก็กระจ่างขึ้นมาว่าทำไมน้องสาวถึงมีความสุขจากการอ่านหนังสือได้เหมือนเวลากินไข่แดง นั่นเป็นความสุขของความสำเร็จ ดังนั้นในช่วงเวลาหลังจากนี้หลินเยวียนผ่านไปได้ด้วยเงินที่จ่ายไปอย่างเจ็บปวดและการร่ำเรียนอย่างมีความสุข จนกระทั่งปลายเดือนกุมภาพันธ์ทางปวหูใหญ่ไม่ต้องประกาศก็เปิดกล้องถ่ายทำอย่างเป็นทางการ หลินเยวียนยังคงหยุดก้มหน้าก้มตาร่ำเรียนไม่ได้ ห้วงมหรรณพแห่งความรู้ด้านการถ่ายทำภาพยนตร์เต็มเปี่ยม ต่อให้หลินเยวียนทุ่มจ่ายเงินไปรวมแล้วหลายล้าน และคร่ำเคร่งอ่านหนังสืออยู่หลายวัน ก็ไม่กล้าบอกว่าตนรู้ทุกอย่าง เขารู้สึกว่าความรู้ที่เขามีอยู่นั้นยังไม่เพียงพอ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็หยุดเรียนชั่วคราว และเข้าร่วมพิธีเปิดกล้องอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่มีนักข่าวและแสงแฟลช สิ่งที่เรียกว่าพิธีเปิดกล้องหนีไม่พ้นโปรดิวเซอร์และผู้กำกับที่ผลัดกันกล่าวปาฐกถาก็เท่านั้น เมื่อทั้งสองพูดจบก็มองไปยังหลินเยวียน ความหมายก็คือตัวแทนหลินจะพูดสักหน่อยไหมครับ หลินเยวียนหยุดคิดก่อนจะหยิบไมโครโฟนขึ้นมา ทุกคนสนุกกันเต็มที่นะครับ อี้เฉิงกงหลุดหัวเราะออกมาทันที ส่วนเสือนอชิงและคนอื่นๆมีสีหน้าพิลึก ทางบรรดานักแสดงก็หัวเราะออกมายังไม่ทันเริ่มถ่ายทำบรรยากาศก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาหลายส่วนแล้ว และความรู้สึกมีชีวิตชีวานี้ก็ถึงกับลากยาวไปจนถึงระหว่างการถ่ายทำอย่างเป็นทางการ เมื่อเฮ่อเซิ่งเล่นตอนแรกตามบทซึ่งก็คือตอนที่ถังปวหูขับร้องบทคลาสสิกนี้ออกมา ก็ปีกไก่ตุ๋นนี้นะข้าชอบกิน มีคนร้องรับแต่แม่เจ้าบอกว่าเจ้ากำลังจะสิ้นใจ ร้องต่อไปไม่ไหว นักแสดงต่างก็ไม่รอดพากันหลุดหัวเราะออกมา ในชีวิตจริงมีใครพูดแบบนี้บ้างพูดอยู่ดีๆก็ร้องออกมาเป็นเพลง แถมยังร้องซะมีจังหวะรับส่งกันซะขนาดนั้น ต้องขอเกริ่นก่อนนะว่าบทของเรื่องถังปวหูใหญ่ไม่ต้องประกาศนั้นสมบูรณ์มาก สมบูรณ์ถึงขั้นที่หลินเยวียนเองก็ชื่นชอบจังหวะของบทเหมือนกัน หลายคนดูเรื่องนี้แล้วน่าจะต้องมีหลุดขำกันบ้างแหละน่า แต่มีคนน้อยนักที่จะรู้ว่าเนื้อร้องท่อนนี้มีต้นฉบับมาจากเพลงบทแรกในองค์สองของเรื่องตูรันโด 1 สูงส่งล้นฟ้าเพียงแต่ถูกโจซิงฉือนำมาดัดแปลงจนตลกขบขัน ไม่เพียงแค่ตอนนี้ ในตอนหลังที่ถังปวหูปลอมตัวไปเป็นบ่าวรับใช้ในจวนสกุลหวา และเคาะถ้วยชามร้องเพลงที่บ้านข้ามีเรือนมีไรนา 2 ทำนองนี้ก็มาจากสักคอนเสิร์ตหนึ่งของฝั่งตะวันตก โจซิงฉือช่ำชองการหยิบทำนองเพลงมาดัดแปลงเนื้อจนกลับตาลปัตรและตลกขบขัน ดังนั้นบทของเรื่องนี้ถ้าจะต้องสั่งทำลำพังเพลงพวกนี้หลินเยวียนคงต้องควักเงินก้อนโตแน่นอน ยังดีที่นี่เป็นบทภาพยนตร์ชิ้นแรก ดังนั้นระบบจึงแพ็ครวมส่งมอบให้มาทีเดียวในรูปแบบของภารกิจ เซนอชิงคลึงขมับแต่กลับไม่ได้พูดอะไรแรกเริ่มเดิมทีนี่ก็เป็นภาพยนตร์ที่แปลกบอกไม่ถูกอยู่แล้วเขาในฐานะโปรดิวเซอร์ก็ไม่ควรเข้าไปแทรกแซง เอาใหม่เห็นได้ชัดว่าอี้เฉิงกงไม่ใช่ผู้กำกับอารมณ์ร้อน นักแสดงหลุดขำเขาเองก็พลอยรู้สึกขบขันไปด้วยหลังจากหัวเราะกันพอหอมปากหอมคอแล้วจึงเตือนทุกคนให้ลองใหม่อีกครั้ง นี่เป็นการถ่ายทำที่ไม่เคร่งเครียดแม้แต่นิดเดียวแต่ขณะที่สนุกสนานกันยกใหญ่ผู้คนก็ยกย่องในความเก่งกาจของตัวแทนหลินไม่ได้สมแล้วที่เขาได้ชื่อว่าเป็นพ่อเพลงตัวน้อย ยังไม่ต้องพูดถึงเนื้อเพลงที่นำมาเขียนใหม่แค่หยิบเอาบทพูดมาใส่ทำนองใส่จังหวะแบบนี้ก็ทำให้มองออกแล้วว่าความสามารถด้านดนตรีของตัวแทนหลินนั้นล้ำลึกแค่ไหนทำนองหลายท่อนดูเหมือนเขียนออกมาเล่นๆแต่กลับติดหูอย่างน่าประหลาด จุดนี้แม้แต่เสือนอชิงเองก็รู้สึกชื่นชมเพียงแต่เสือนอชิงรู้สึกเสียดายอยู่บ้างถ้าตัวแทนหลินทุ่มใช้พรสวรรค์ไปกับเพลงประกอบภาพยนตร์แค่อย่างเดียวว่าจะต้องทำออกมาได้ดีมากแน่ๆทำไมต้องมาทำเรื่องอื่นอย่างเขียนบทด้วยนะ การถ่ายทำหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมทุกคนหลุดหัวเราะตัวโยนกันบ้างเป็นครั้งคราวถ้าวัดกันจากจำนวนครั้งที่นักแสดงหลุดขำจนต้องสั่งคัดเรื่องถังปาวอหูใหญ่ไม่ต้องประกาศน่าจะพอเบียดกองถ่ายภาพยนตร์คอมเมดี้เรื่องอื่นได้เลยแม้แต่ซีลู่ซึ่งต้องรับผิดชอบบทนางเอกซึ่งสวยสครานประหนึ่งมนต์บุปผาก็ต้องทำการแสดงในแบบที่ยากแก่การเข้าใจสำหรับคนทั่วไปตามที่ผู้กำกับบอก ถ่ายทำไปถึงช่วงท้ายๆบรรดานักแสดงหรือแม้แต่พวกเซนอชิงเองก็เฮฮาขำขันกันอย่างห้ามไม่อยู่ บางครั้งถึงกับหัวเราะจนท้องแข็งอะไรกันฟอราเนียผู้ช่วยผู้กำกับหัวเราะไปพลางส่งเสียงเอิกอักออกมาอย่างงอดไม่ได้ เซนอชิงพยายามกลั้นขำอย่างยากเย็นชั่วขณะหนึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าควรอธิบายว่าอย่างไร เขาขบคิดอยู่ครึ่งค่อนวันกว่าจะได้ข้อสรุปว่าพล็อตเรื่องนี้บอกไม่ถูกแต่ก็ดันมีบางจุดที่ตลกอย่างบอกไม่ถูกนี่เป็นคนละเรื่องกับการชอบหรือไม่ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ ใช้คำพูดธรรมดามาอธิบายก็คือชีวิตก็เหมือนกันถูกบีบบังคับในเมื่อถูกกำหนดมาให้ไม่อาจขัดขืนงั้นก็ดื่มด่ำไปก็แล้วกัน เซนอชิงรู้สึกว่าตนตกต่ำแล้วถึงอย่างไรเสียงเล็กๆในใจของเซนอชิงและทีมงานก็บอกว่าเมื่อใดที่ยอมรับ setting นี้แล้วก็เหมือนจะอินอยู่นะสนุกไปกับสิ่งที่ทำก็สิ้นเรื่องและความมหัศจรรย์ของกองนี้ก็อยู่ตรงนี้เองถึงแม้ทุกคนจะหลุดขำครั้งแล้วครั้งเล่าแม้แต่บรรดาหัวหน้าฝ่ายผลิตก็เก๊กท่าเคร่งขรึมไม่ไหวแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวถ่วงความคืบหน้าขององค์การถ่ายทำเลยยิ่งไปกว่านั้นอาจเป็นเพราะบรรยากาศในกองนั้นเฮฮาคลึกครื้นพลอยให้นักแสดงผ่อนคลายและปล่อยอารมณ์ได้อย่างเต็มที่ หลินเยวียนซึ่งเป็นนักเขียนบทไม่ได้มีปากเสียงอะไร เขาเพียงแค่นั่งมองทุกคนหัวเราะครื้นเครงบางครั้งก็ผุดรอยยิ้มที่ทุกคนคาดหวังอยากจะเห็นออกมาบ้าง อันที่จริงนี่เป็นการฝืนยิ้มหลินเยวียนเข้าใจมุกจี้เส้นของเรื่องอยู่หรอกแต่ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องถังปาวอหูใหญ่ไม่ต้องประกาศถูกระบบปลดล็อกในโลกเดิมเขาเคยดูเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่าหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกไม่ค่อยขบขันอีกต่อไปความรู้สึกสดใหม่อะไรทำนองนี้ก็สำคัญเหมือนกันแฮะหลังๆหลินเยวียนเริ่มขี้เกียจยิ้มแล้วเขาให้คนช่วยยกโต๊ะตัวเล็กมาแอบกินแคปซูลความทรงจำไปหนึ่งเม็ดแล้วเริ่มอ่านหนังสือ เยอะแยะไปหมดมีหนังสือวางอยู่หลายสิบเล่มจนเต็มโต๊ะทั้งหมดเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ เซนอชิงลอบพยักหน้ากับตัวเองเอ่ยอย่างสะท้อนใจถึงจะหุนหันพลันแล่นหนังก็ไร้สาระแต่ตัวแทนหลินก็ตั้งใจศึกษาและทำความเข้าใจวิชาแขนงนี้อย่างลึกซึ้ง คุณแน่ใจเหรอครับคนที่นั่งอยู่ด้านข้างกระซิบถามเซนอชิงชะงักไปจากนั้นเขาก็หันไปเห็นฉากที่ชวนให้อึ้งไปจู่ๆเขาก็อยากกลืนคำพูดเมื่อครู่กลับลงท้องไปทันที เมื่อเห็นว่าหลินเยวียนกำลังตั้งหน้าตั้งตาเปิดหนังสือพลิกหน้าแล้วหน้าเล่าเวลาที่หยุดค้างในแต่ละหน้านั้นไม่เกิน3 วินาที ช่วงนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนนี่นาออกจะหนาวด้วยซ้ำไป ตัวแทนหลินถึงกับต้องใช้วิธีการเปิดหน้าหนังสืออย่างรวดเร็วมาใช้แทนพัดให้ตัวเองเลยเหรอ 1 ตูรันโด อุปรากรอิตาเลียนมีทั้งหมด3องค์ประพันธ์โดยจาโกโม ปุชชินีทว่าเขาเสียชีวิตลงก่อนเขียนจบ ภายหลังฟรังโก อัลฟาโนจึงมาเขียนต่อจนจบและฉากของเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศจีน 2. ที่บ้านข้ามีเรือนมีไร่นาเป็นฉากที่หวางหูหยินเค้นถามความจริง และถังปาวาหูพยายามโน้มน้าวนางโดยร้องออกมาเป็นเพลงว่าตนเป็นแค่คนที่รู้จักกับถังปาวาหูเพราะครอบครัวตอนมีความแค้นกันมาแต่เก่าก่อน โดยเคาะถ้วยชามและมานั่งให้เป็นจังหวะจนหูหยินและสาวใช้โยกศีรษะตาม ตอนที่185ปรมาจารย์สอนการแสดง การถ่ายทำใช่ว่าจะราบรื่นไปตลอดรอดฝั่ง เริ่มต้นมาก็สนุกสนานคลึกครื้นกันอยู่หรอก แต่หลังจากที่ถ่ายทำมาได้สักระยะหนึ่ง การแสดงเริ่มมีความยากขึ้นนั่นก็คือจุดที่มีมุกตลกพิลึกกึออกือเหล่านั้นพานให้พระเอกอย่างเหอเซิ่งคล้ายจะควบคุมไม่อยู่ ในวันนี้ ระหว่างการถ่ายทำฉากในจวนสกุลหวา ไม่ว่าเฮ่อเซิ่งจะแสดงอย่างไรก็หาอารมณ์ไม่เจอสักที ต่อให้เป็นคนที่อารมณ์ดีอย่างอี้เฉิงกง ก็ยังทนไม่ไหวบอกให้พักการถ่ายทำชั่วคราว และเรียกเฮ่อเซิ่งไปคุยส่วนตัวร่วม10 นาทีเห็นจะได้ น่าเสียดายที่ผลสัมฤทธิ์ขององค์การคุยส่วนตัวนั้นมีขีดจำกัด เมื่อเข้าไปอยู่ในการแสดงอีกครั้ง ผลลัพธ์จากการตีบทของเฮ่อเซิ่งยังคงแต่ไม่ถึงตามมาตรฐานของอี้เฉิงกง ไม่เพียงอี้เฉิงกง แม้แต่โปรดิวเซอร์อย่างเสือนอชิงซึ่งส่วนมากจะตามติดกองถ่าย ก็ยังมองออกว่าเฮ่อเซิ่งแปลกไป ส่วนรายละเอียดนั้นยากจะอธิบาย ความรู้สึกก็คือเฮ่อเซิ่งคล้ายว่าจะไม่ตลกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่นี่ก็เป็นเรื่องปกติ การถ่ายทำภาพยนตร์มักจะเจอกับความยากเช่นนี้ มาตรฐานของอี้เฉิงกงนั้นเข้มงวดสักหน่อยนับเป็นเรื่องดี อันที่จริงนี่ไม่ใช่ปัญหาของเฮ่อเซิ่งหรอก แต่เป็นปัญหาจากการวางบทบาทของตัวละครอย่างถังเปาวาหู เพราะต้องเข้าใจก่อนนะว่านี่เป็นตัวละครของโจซิงฉือ ตัวละครของโจซิงฉือนั้นแลดูตลกโปกฮา แสดงออกมาได้อย่างเรียบง่ายสบายๆ แต่แท้จริงแล้วพวกเขาต้องใช้ทักษะด้านการแสดงคอมเมดี้ที่สูงมาก ถึงอย่างไรเฮ่อเซิงก็ไม่ใช่โจซิงฉือ เขาแสดงช่วงหนึ่งออกมาได้ดีไม่ได้หมายความว่าเขาจะคุมทั้งเรื่องได้อยู่หมัด ถ้าหากหาโจซิงฉือเวอร์ชั่นสำเนาบนบลูสตาร์ได้ง่ายดายปานนั้นจริง โจซิงฉือก็คงไม่ใช่โจซิงฉือหรอก สุดท้ายแล้วอี้เฉิงกงก็อับจนหนทาง ทำได้เพียงโบกมือไหวๆ ถ่ายส่วนของคนอื่นก่อนแล้วกัน เฮ่อเซิงพยักหน้าไปนั่งหลบมุมด้วยความหงุดหงิดใจ เขาเป็นเพียงนักแสดงตัวเล็กๆ ประสบการณ์การแสดงที่มีแท้จริงแล้วมาจากประสบการณ์การเป็นตัวประกอบล้วนๆ ทักษะการแสดงที่ร่ำเรียนมาใช้กับที่นี่ไม่ได้เลย ฉะนั้นแล้วเมื่อการแสดงเข้าสู่ภาวะชะงักงันราวกับติดอยู่กลางคอขวด เขาทำได้เพียงหาวิธีทะลวงออกมาด้วยตนเอง ไม่มีผู้ช่วยเขาเริ่มรู้สึกกระหายขึ้นมาขณะที่กำลังไปหาน้ำดื่มด้านข้างกลับมีน้ำแร่ขวดหนึ่งยื่นมาให้ ตัวแทนหลิน ขอบคุณครับ เฮ่อเซิงลุกขึ้นอย่างเก้อเขิน หลินเยวียนเป็นนักเขียนบทแต่เสือนอชิงกับอี้เฉิงกงล้วนแต่เรียกหลินเยวียอนว่าตัวแทนหลิน ทำให้คนอื่นๆพลอยเรียกหลินเยวียอนว่าตัวแทนหลินตามไปด้วย ขณะเดียวกันในใจของเขาก็รู้สึกวิตกขึ้นมาไม่ได้ เขากังวลว่าตัวแทนหลินจะไม่พอใจกับผลงานของตน จึงเดินมาต่อว่า ที่ยื่นน้ำมาให้ตนดื่มก็เป็นเพียงความสงบก่อนพายุฝนพัดถล่มก็แค่นั้น นั่งเถอะครับ หลินเยวียนเอ่ยถาม มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ หลินเยวียนเพิ่งใช้แคปซูลความทรงจำเสร็จ และเห็นภาพที่การแสดงของเฮ่อเซิ่งทำให้ผู้กำกับหัวเสียเข้าพอดี จึงมาหาด้วยความเป็นห่วง พอมาหาความรู้สึกไม่เจอ เฮ่อเซิ่งพูดอย่างรู้สึกผิด หลังจากนี้พอมาจะพยายาม หลินเยวียนเงียบ ถ้าพยายามไปแล้วได้ผลจะมีระบบไว้ทำไมล่ะ อันที่จริงหากว่ากันตามผลงานเฮ่อเซิ่งก็มีกลิ่นอายของโจซิงฉืออยู่มากทีเดียว ฉะนั้นหลินเยวียนถึงรู้สึกพึงพอใจกับนักแสดงอย่างเฮ่อเซิ่งมาก แต่พึงพอใจก็ส่วนพึงพอใจ ลึกๆในใจหลินเยวียนรู้ดีไม่ว่าอย่างไรเฮ่อเซิ่งก็ไม่ใช่โจซิงฉือ หน้าใหม่คนนี้ไม่มีการแสดงของโจซิงฉือมาเป็นต้นแบบด้วยซ้ำเรียกได้ว่าเขาคลำโขดหินข้ามแม่น้ำอย่างแท้จริง แสดงออกมาได้แบบนี้นับว่าเก่งมากแล้วและด้วยสถานการณ์ในตอนนี้อันที่จริงถ้าเฮ่อเซิงจะกลายเป็นโจซิงฉือของบลูสตาร์ได้จำเป็นต้องผ่านการขัดเกลาอีกมาก บางทีเขาอาจมีหวังที่จะก้าวข้ามกำแพงตรงหน้านี้ไปได้ หรือบางทีเขาอาจก้าวไม่พ้นกำแพงนี้ไปชั่วชีวิตแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องของเฮ่อเซิงเฮ่อเซิงจะต้องเป็นคนเอาชนะมันด้วยตัวเองแต่สิ่งที่หลินเยวียนต้องทำก็คือทำให้เฮ่อเซิงกลายเป็นโจซิงฉือชั่วคราวแพงเกินไปหลินเยวียนพึมพำเฮ่อเซิงงงงันอะไรแพงเกินไปเหรอครับหลินเยวียนไม่ได้พูดอะไรแพงเกินไปหมายถึงราคาของไอเทม Star Piece ซึ่งตกผลึกฝีมือการแสดงของโจซิงฉือราคาตั้งชิ้นละ3 ล้านประสิทธิภาพมีระยะเวลา1 ชั่วโมงหลินเยวียนเห็นว่าการแสดงของเฮ่อเซิงไม่มีปัญหาดังนั้นจึงไม่ยอมใช้มาโดยตลอด เห็นทีตอนนี้จำเป็นต้องหยิบออกมาใช้จริงๆซะแล้ว แต่เรื่องนี้ไม่สามารถทำอย่างปุบปับฉับพลันได้หลินเยวียนตัดสินใจพูดคุยกับเฮ่อเซิงเกี่ยวกับการแสดงหนังสือที่เขาอ่านหลายวันมานี้ไม่สูญเปล่าลำพังเรื่องทฤษฎีการแสดงความรู้ของหลินเยวียนก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านักแสดงมืออาชีพหลายคนเลย คุณคิดว่าถังปัวหูเป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือเป็นผู้น้อย คนใหญ่คนโตละมั้งครับผิดครับถังปัวหูเป็นผู้น้อยต่างหากหลินเยวียนสรุปรวมความรู้จากตำราที่ได้อ่านในช่วงนี้เริ่มหว่านล้อมล่อหลอกแม้ว่านี่จะไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดเลยก็ตามตามเนื้อแท้แล้วที่จริงถังปัวหูเป็นแค่ผู้น้อยสิ่งที่เรียกว่าผู้ยิ่งใหญ่ในความจริงเป็นแค่ตัวตนภายนอกเท่านั้นผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีทางอับจนหนทางแบบถังปัวหูหรอกครับตัวตนที่แท้จริงของถังปัวหูในเรื่องนี้คือหวาอันและสิ่งที่เขาประสบพบเจอในจวนสกุลหวาอันที่จริงก็เป็นสิ่งที่ผู้น้อยประสบพบเจอกันทั้งนั้นเพียงแต่เขามีไพ่ตายเป็นตำแหน่งของตัวเองและไพ่ตายใบนี้เขาจะหยิบออกมาใช้ตอนท้ายเรื่อง เฮ่อเซิงชะงักไปเขาพอใจเข้าใจอะไรขึ้นมาบ้างแล้วเปลือกนอกของถังปาวอหูเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่ผู้ยิ่งใหญ่มีหรือจะรับมือกับภรรยา8คนไม่ได้ผู้ยิ่งใหญ่จะถูกภรรยาทั้ง8คนป่วนจนแทบกระอักเลือดผู้ยิ่งใหญ่จะพยายามตามจีบสาวใช้แทบเป็นแทบตายแถมยอมถูกโขกสับสารพัดโดยเฉพาะตั้งแต่ถังปาวอหูเข้าไปในจวนสกุลหวาเขาก็กลายเป็นผู้น้อยไร้อำนาจและชื่อเสียงใด อุตส่าห์ไปโวยวายแข่งกับคนอื่นว่าชีวิตของใครเอนอจออนาถกว่ากันแถมหยิบแมลงสาบขึ้นมาตีโพยตีพายบอกว่าเป็นสหายรักมานานหลายปี ตอนกินข้าวในโรงอาหารก็ถูกคนแย่งไปหมดจนตัวเองเหลือแค่จานเปล่า สิ่งที่คนผู้น้อยประสบพบเจอถังปาวอหูก็ผ่านมาหมดแล้วและปฏิกิริยายามที่เขาเผชิญเรื่องราวเหล่านี้ไม่ว่าจะไร้สาระแค่ไหนตลกขบขันอย่างบอกไม่ถูกแค่ไหนก็ล้วนเป็นปฏิกิริยาที่ผู้น้อยพึงมีทั้งนั้น งั้นผมก็ผิดมาตั้งแต่แรกแล้วชั่วขณะนั้นเฮ่อเซิงถึงขั้นสงสัยในตัวเองหลินเยวียนไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแต่ลุกขึ้นยืนมองไปยังอี้เฉิงกงซึ่งเพิ่งถ่ายทำอีกฉากหนึ่งเสร็จไปหมาดๆถ่าย part ของเฮ่อเซิงต่อเลยครับตัวแทนหลินตอนนี้ผมแม้ว่าเฮ่อเซิงรู้สึกว่าตนจะตระหนักบางอย่างได้แต่ถ้าว่ากันจากการแสดงแล้วเขายังขบคิดหาวิธีแก้ปัญหาไม่ออกนี่ไม่ใช่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้เพียงเพราะคำพูดไม่กี่ประโยค อี้เฉิงกงก็กล่าวอย่างทนไม่ไหวเฮ่อเซิงตอนนี้นายโอเคหรือยัง ยังครับเฮ่อเซิงตอบอย่างกระอักกระอ่วนระคนจนใจหลินเยวียนกลับขมวดคิ้วเขาโอเคแล้วครับ ผมไม่โอเคจริงๆเฮ่อเซิงถูกสั่งคัดไม่รู้กี่ครั้งเข้าใจแล้วว่าซีนนี้ยุ่งยากขนาดไหน หลินเยวียนบอกผมบอกว่าโอเคคุณก็ต้องโอเค เขาเปิดใช้ไอเทม Star Piece กับเฮ่อเซิงไปแล้วมีเวลาเพียงชั่วโมงเดียวเขาไม่อยากให้เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น โชคดีที่สุดท้ายแล้วกองถ่ายนี้ตัวแทนหลินมีสิทธิ์ขาดเพราะความดึงดันของหลินเยวียนเฮ่อเซิงจึงทำได้เพียงกัดฟันเดินกลับเข้าไปในเซต เพียงแต่ขณะที่ทีมงานในกองรู้สึกจนใจตัวแทนหลินรับบทเป็นไลฟ์โค้ชแล้วเหรอเนี่ยเมื่อกี้การแสดงของเฮ่อเซิงใช้ไม่ได้เลยสักครั้งแค่เขาคุยกับเฮ่อเซิงไม่กี่ประโยคเฮ่อเซิงก็แสดงได้แล้ว ขนาดเฮ่อเซิงเองยังบอกเลยว่าตัวเองไม่โอเค ในตอนนั้นสายตาที่ผู้คนมองไปยังเฮ่อเซิงก็แฝงไปด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างห้ามไม่อยู่ และแม้แต่เสนอชิงที่ตามกองมาในวันนี้ยังอดทอดถอนใจไม่ได้ ประเดี๋ยวเฮ่อเซิงแสดงไม่ได้ตัวแทนหลินคงหัวเสียน่าดู นี่ก็เท่ากับบอกเป็นในว่าตัวแทนหลินไม่รู้เรื่องการแสดงใช่ไหมล่ะ ตนจะต้องช่วยเฮ่อเซิงสู้แล้วถึงแม้จะไม่พอใจกับบทแต่เสนอชิงคิดว่าเฮ่อเซิงนับว่าเป็นนักแสดงที่มีความพยายามมากคนหนึ่ง เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเฮ่อเซิงนักแสดงยากที่จะหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต่อให้เป็นราชาภาพยนตร์ก็เคยถูกคัดหลายสิบเทคติดต่อกันเพราะเล่นไม่ดีนับประสาอะไรกับเฮ่อเซิงซึ่งเป็นนักแสดงหน้าใหม่ งั้นเริ่มเลยแล้วกันอี้เฉิงกงไม่ได้พูดอะไรมากในใจกลับตัดสินใจว่าไม่ว่าเฮ่อเซิงจะเล่นแย่แค่ไหนตนก็จะไม่เดือดทอยอย่างรุนแรงเป็นอันขาด เมื่อเป็นเช่นนี้การถ่ายทำจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเดิมทีเฮ่อเซิงไม่มั่นใจในตัวเองเลยแต่ทันทีที่เข้าบทบาทจู่ๆเขาก็รู้สึกแปลกชอบกลคล้ายกับว่าตนตรัสรู้ได้ในชั่วพริบตาเขาหยิบตะเกียบขึ้นมาเคาะถ้วยชามหลายใบตรงหน้าเริ่มร้องเพลงแรป ข้าน้อยอาศัยอยู่ริมน้ำณเมืองซูมีบ้านสุดหรูแถมมีไร่นาชีวิตดีดาแสนสุขี เรื่องดีแฮะแต่ก็แปลกอยู่นะทำไมรู้สึกเหมือนมือควบคุมไม่ได้เลยล่ะจังหวะนี้ของฉันมันไม่มืออาชีพไปหน่อยหรือแม้แต่เนื้อเพลงก็ยังมีทำนองสูงต่ำทั้งร้องทั้งแรปเป็นจังหวะโจโจสุดเหวี่ยงใครเล่าจะรู้ว่าเจ้างั่งถังปัวหูเหิมเกริมไร้เหตุผลมาแย่งลูกแย่งภรรยาแถมมันยังยึดที่นาของข้าไป เฮ่อเซิงเข้าถึงบทบาทแล้วในตอนนี้เขาถึงขั้นลืมไปแล้วว่าตนเองเป็นใครเข้าสู่บทบาทของตัวละครถังปัวหูได้อย่างสมบูรณ์แบบความเชี่ยวชาญราวกับเขาแสดงฉากนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแสดงออกมาได้เต็มความสามารถอย่างง่ายดายแววตาของอี้เฉิงกงเปลี่ยนไปแววตาของเซนอชิงก็เปลี่ยนไปเช่นกันและอารมณ์เช่นนี้ก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งกองในเวลาอันรวดเร็วไม่ว่าใครก็สัมผัสได้ในฉากนี้เฮ่อเซิงเข้าโหมดเทพเป็นที่เรียบร้อยนักแสดงซึ่งเล่นเป็นหวาหูหยินกับสาวใช้ถึงกับพลอยเคลิ้มตามโยกคอไปข้างหน้าข้างหลังตามจังหวะไปด้วย หลังฉากมีคนหลุดหัวเราะออกมาเพราะกลั้นขำไม่ไหว อันที่จริงฉากนี้ตลกมากแต่การแสดงก่อนหน้านี้ของเฮ่อเซิงขาดความน่าสนใจทำให้คนรู้สึกคล้ายกับเป็นการแสดงเพื่อแสดงจงใจเกินไปจนแลดูประดักประเดิด แต่ในครั้งนี้การแสดงของเฮ่อเซิงสามารถใช้คำว่าตีบทแตกได้เลยเขาคือถังปัวหูเขาคือหวาอันเขาคือ 9527 ดังนั้นเมื่อการแสดงจบลงสีหน้าของทุกคนจึงแปรเปลี่ยนเป็นตกตะลึงถึงขีดสุด หลังจากนั้นสายตาแต่ละคู่ก็เบนไปจับจ้องที่หลินเยวียนพร้อมกัน ผู้กำกับฟังที่ตัวแทนหลินบอกเฮ่อเซิงก็ชำเลืองมองหลินเยวียนด้วยความประหลาดใจก่อนจะเอ่ยปากอย่างรอไม่ไหวน้ำเสียงตื่นเต้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผมว่าผมทำได้แล้วรีบเตรียมซีนต่อไปเลยครับแน่นอนว่าอี้เฉิงกงรู้ว่าสภาวะเช่นนี้ของนักแสดงนั้นล้ำค่าแค่ไหนเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้แล้วเฮ่อเซิงเปลี่ยนไปราวกับผลัดเนื้อเปลี่ยนกระดูก ดังนั้นหลังจากตั้งสติได้เขาก็รีบตะโกนบอกทีมงานด้านหลังทันที ท่ามกลางบรรยากาศเช่นนี้ทุกคนเร่งมือจัดฉากอย่างคล่องแคล่วว่องไวเพื่อเตรียมพร้อมในการถ่ายทำซีนต่อไป และระหว่างกระบวนการนั้นเอง แววตาที่ผู้คนมองไปยังหลินเยวียนก็แลดูตื่นตะลึงอยู่บ้าง ทุกคนได้เห็นกับตาว่าเฮ่อเซิงซึ่งก่อนหน้านี้แทบจะไม่รู้เลยว่าควรแสดงอย่างไร ในตอนนี้กลับแสดงศักยภาพออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดตั้งแต่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้มา และเรื่องนี้ล้วนเป็นผลจากการชี้แนะของตัวแทนหลิน การฝึกนักแสดงเดิมทีเป็นความรับผิดชอบของผู้กำกับ แต่ชั่วขณะนั้นอี้เฉิงกงเข้าใจดีว่าความดีความชอบในการชี้แนะด้านการแสดงต้องยกให้หลินเยวียน ตัวแทนหลินพูดอะไรกับเฮ่อเซิงเซนอชิงและคนอื่นๆจ้องมองตาโตเข้าไปใหญ่ไม่รู้ว่าหลินเยวียนทำได้อย่างไร หรือว่าหลินเยวียนเป็นปรมาจารย์สอนการแสดงที่เร้นกายอยู่ในกอง ไม่สิ แบบนี้จะเรียกว่าสอนได้ยังไง นี่มันสร้างขึ้นมาใหม่เลยชัดๆ ก็ดูเฮ่อเซิงตอนนี้สิเขาใช่เฮ่อเซิงคนเดิมที่ไหนกัน ตอนที่186คลื่นลมโหมซัด แน่นอนว่าเฮ่อเซิงยังคงเป็นเฮ่อเซิงคนเดิม เพียงแต่หลังจากที่ผลลัพธ์ของไอเทม Star Piece สิ้นสุดลง เขาก็สูญเสียแรงบันดาลใจในส่วนนี้ไปทันที ทว่านับตั้งแต่ศักยภาพการแสดงครั้งนี้ระเบิดออก ในการแสดงหลังจากนั้นเฮ่อเซิงก็ได้พบประสบการณ์และแนวทางในการเพียรพยายามต่อไปแล้ว เดิมทีหลินเยวียนคิดว่าเมื่อผ่านไป1 ชั่วโมง สภาวะในการแสดงของเฮ่อเซิงจะตกฮวบลงทันที แต่ความจริงก็คือ1 ชั่วโมงให้หลังสภาวะของเขาตกลงไปจริงๆ แต่นับว่าดีกว่าก่อนใช้ไอเทมมาก หลายคนในกองถ่ายพยักหน้าชมเชยต่างบอกกันว่าทักษะการแสดงของเฮ่อเซิงในวันนี้ได้ก้าวไปอีกขั้นแล้ว นั่นทำให้หลินเยวียนย้อนกลับไปคิด เขานึกว่า Star Piece เป็นไอเทมที่ใช้แล้วทิ้งซะอีก Star Piece เป็นไอเทมที่ใช้แล้วทิ้งก็จริง แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเมื่อใดที่ได้สัมผัสสภาวะนี้แล้ว ก็จะทำให้นักแสดงแสวงหาแนวทางของตนได้ง่ายขึ้น บางทีนี่อาจเป็นผลลัพธ์ที่แท้จริงของไอเทม Star Piece ก็เป็นได้ เมื่อการถ่ายทำของวันนี้จบลง เฮ่อเซิงรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ้าง เขากระดกน้ำขึ้นดื่มอึกๆกำลังจะไปขอบคุณตัวแทนหลินที่ช่วยชี้แนะ ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็เกิดสำลักน้ำจนต้องไอโคลกใหญ่อย่างห้ามไม่อยู่ แค่แค่เฮ่อเซิงโตมาจนป่านนี้ยังไม่เคยสำลักน้ำรุนแรงถึงขนาดนี้มาก่อน เขาไอโคลกอยู่หลายนาทีจนรู้สึกว่าตนแทบจะกระอักหัวใจตนเองออกมาด้วย จนคนรอบข้างพากันตกใจ หลังจากไอโคลกอยู่สักพักเขาหยุดหายใจสักพักรู้สึกเพียงว่าคอหอยของตนร้อนเหมือนไฟลวก ไม่เป็นไรใช่ไหม ทุกคนถามด้วยความเป็นห่วง เฮ่อเซิงยิ้มพลางโบกมือแค่สำลักน้ำก็เท่านั้น เขาพยายามข่มความรู้สึกทรมานที่ลำคอ สาวเท้าเดินไปเข้าไปหาหลินเยวียน แววตาเป็นประกายลึกล้ำพูดว่า ขอบคุณที่ตัวแทนหลินชี้แนะหลังจากนี้ผมมาขอคำชี้แนะจากคุณอีกได้ไหมครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องหรอกครับ หลินเยวียนส่ายหน้าอย่างชัดเจน ไอเทม Star Piece แพงเกินไปเขาซื้อมาให้อีกไม่ไหวหรอกจะกัดฟันใช้ก็แค่ตอนที่หลังชนฝาแล้วจริงๆ ก็ได้ครับ เฮ่อเซิงคิดคิดดูก็เห็นด้วยไหนเลยจะมีให้นักเขียนบทมาคอยชี้แนะได้ตลอด และการแสดงในวันนี้ก็ทำให้เฮ่อเซิงได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง เขารู้สึกว่าประตูบานใหญ่ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแสดงกำลังแง้มออกตรงหน้าเขาแล้ว หลังจากเลิกกอง ระหว่างทางกลับบ้านหลินเยวียนก็เรียกระบบออกมา ทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ใช่แล้วเรื่องโชคร้ายที่เฮ่อเซิงประสบพบเจอ หลินเยวียนรู้สึกได้ว่ามีตรงไหนที่ไม่ชอบมาพากล ความจริงเป็นประจักษ์ว่าความรู้สึกของเขาถูกต้อง ระบบตอบไปว่าผลข้างเคียงจากการใช้ไอเทมก็คือมีโอกาสเกิดโชคร้ายได้ งั้นฉัน หลินเยวียนสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เขาใช้แคปซูลความทรงจำมาหลายครั้งแล้ว ระบบบอกว่า host ในฐานะเจ้าของจะไม่มีวันโชคร้ายมีแค่ตอนที่ host ใช้ไอเทมกับคนอื่น อีกฝ่ายก็มีแนวโน้มจะโชคร้ายหลังจากที่ฤทธิ์ของไอเทมสิ้นสุดลง นอกจากนั้นแล้วโชคร้ายประเภทนี้จะไม่ร้ายแรงมากนัก หลินเยวียน ถ้าบอกว่างั้นฉันก็เบาใจแล้ว ก็จะฟังดูใจดำไปหน่อยไหม แต่หลินเยวียนก็เบาใจลงจริงๆนั่นแหละไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอย่างเสแสร้ง ยิ่งไปกว่านั้นเฮ่อเซิ่งเพียงแค่สำลักน้ำเท่านั้น ความโชคร้ายระดับนี้อันที่จริงก็สามารถรับได้โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพอันแสนอัศจรรย์ของไอเทม เมื่อคิดถึงสภาวะของเฮ่อเซิ่งเมื่อครู่นี้อย่างละเอียด เขาแทบจะดูประหนึ่งถูกโจซิงฉือเข้าครอบงำ การถ่ายทำภาพยนตร์อย่างเรื่องถังปัวหูใหญ่ไม่ต้องประกาศยังจะมีไอเทมไหนที่ดีกว่านี้อีกล่ะ ช่วงเวลาหลังจากนั้นเฮ่อเซิ่งยังคงรักษาฟอร์มการแสดงที่ดีเอาไว้ได้ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ไม่ว่าอย่างไรก็แสดงไม่ออกเหมือนวันนั้นแล้ว เรื่องนี้ทำให้หลินเยวียนผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก และระหว่างที่เรื่องถังปัวหูใหญ่ไม่ต้องประกาศกำลังถ่ายทำอย่างคึกคัก การแข่งขันและกลืนกินของทุกสาขาทุกอาชีพก็เข้าสู่ภาวะดุเดือด โดยเฉพาะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่ทั้งสองอย่างปู้ลั่วและบล็อกก็ยิ่งพยายามกันสุดแรงเกิดเพื่อแย่งชิงผู้ใช้งาน ในวันนี้ ปู้ลั่ววรรณกรรม ฮั่นจี้เหมยยอในฐานะหัวหน้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการด้านวรรณกรรม ช่วงนี้ก็งานยุ่งจนตัวเป็นเกลียว ขณะนี้เป็นการประชุมกองบรรณาธิการของปู้ลั่ววรรณกรรม หัวหน้าบรรณาธิการพูดด้วยสีหน้าย่ำแย่ ทางบล็อกก่อตั้งแผนกวรรณกรรมขึ้นมา พวกเขาเองก็เล็งเป้าหมายไปที่ตลาดเรื่องสั้นออนไลน์ แถมพวกเขาลงมือเร็วมากตอนนี้เซ็นสัญญากับนักเขียนเรื่องสั้นฝีมือดีติดต่อกันหลายคนแล้ว เดือนหน้าเซกอชันเรื่องสั้นจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว นิยายขนาดสั้น นี่เป็นประเภทขององค์การอ่านออนไลน์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เมื่อก่อนนี่เป็นจุดเด่นของปู้ลั่วตั้งแต่ที่มีการปฏิรูปปู้ลั่ววรรณกรรม รูปแบบนี้ก็ได้รับความนิยมจากผู้ใช้มาก ถึงขั้นที่ดึงผู้อ่านจากมณฑลฉีให้เข้ามาในปู้ลั่วเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันนี้ตลาดของมณฑลฉินและฉีผนวกรวมกันแล้ว ทางบล็อกก็ลอกเลียนรูปแบบของปู้ลั่วอย่างรวดเร็ว จัดตั้งแผนกวรรณกรรมขึ้นมาเพื่อดึงดูดผู้ใช้โดยเฉพาะ พร้อมทั้งจงใจใช้วิธีนี้ฉกชิงตลาดผู้ใช้กับปู้ลั่ว ตอนนี้บรรณาธิการของแผนกเอ่ยด้วยความกังวล ตอนนี้ปู้ลั่วกับบล็อกอยู่ในสถานะชะงักงัน ผู้ใช้ของทั้งสองแพลตฟอร์มยังคงเท่ากัน มาตรฐานของบริษัทต่อทุกแผนกนั้นสูงมาก ถ้าหากแผนกวรรณกรรมของเราเกิดความผิดพลาด น่ากลัวว่าเบื้องบนคงลงดาบพวกเราแน่ วางใจเถอะ ฮั่นจี้เหมยยอกล่าวเสียงเรียบ เบื้องบนไม่มีทางลงโทษพวกคุณหรอก มีแต่จะสั่งลงดาบหัวหน้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการด้านวรรณกรรมอย่างฉันนะสิ แต่ถึงยังไงคู่แข่งก็เริ่มต้นช้ากว่าเรา เรารีบติดต่อนักเขียนเรื่องสั้นในความดูแล แล้วชิงตลาดเรื่องสั้นของเดือนมีนาคมดีกว่า มีคนเอ่ยขึ้นว่า งั้นต้องคิดหาวิธีกระตุ้นความกระตือรือร้นของนักเขียน ฮั่นจี้เหมยยอพยักหน้า ดังนั้นฉันเลยวางแผนว่าในเดือนมีนาคม ปู้ลั่ววรรณกรรมจะตั้งรางวัล1 ล้าน ผลงานที่ได้รางวัลที่1จะได้เงิน1 ล้านหยวน การจัดอันดับนี้จะมาจากการโหวตของผู้ใช้ ก่อนที่จะปฏิรูปเราเคยจัดกิจกรรมนี้มาก่อน ผลลัพธ์ก็เห็นได้ชัดเจน งั้นเพิ่มรางวัลที่2กับรางวัลที่3ด้วยแล้วกันค่ะ หัวหน้าบรรณาธิการบางคนบอก ฮั่นจี้เหมยพยักหน้าเธอมีแผนนี้อยู่ในใจแล้ว รางวัลที่2 500,000 หยวน รางวัลที่3 300,000 หยวน รางวัลที่4ถึง21 แสนหยวน ขนาดของกิจกรรมในครั้งนี้ใหญ่กว่าก่อนปฏิรูปเยอะมาก แต่นี่ก็คือความโหดร้ายขององค์การแข่งขันของตลาด ถึงแม้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจะสูงตามมา แต่ถ้าหากสามารถดึงดูดผู้ใช้ที่ชื่นชอบการอ่านเรื่องสั้นออนไลน์ได้ก็นับว่าคุ้มค่ามาก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือคุณภาพของผลงาน ประธานกรรมการทอดถอนใจ พวกเราจัดกิจกรรมได้บล็อกก็จัดกิจกรรมได้เหมือนกัน ด้วยสถานการณ์ของบริษัทที่ใกล้เคียงกัน การเปรียบเทียบอำนาจเงินทุนของทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ได้มีความหมายอะไร สุดท้ายแล้วก็ต้องดูว่าคุณภาพของนิยายฝั่งใครสูงกว่ากัน และเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นการแข่งว่าใครมีคนเก่งมากกว่ากัน ฮั่นจี้เหมยสีหน้าเคร่งขรึม พวกคุณรีบติดต่อนักเขียนเรื่องสั้นไปเดี๋ยวนี้เลย เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับยอดผู้เข้าชมของเดือนมีนาด้วย ไปเชิญนักเขียนเรื่องสั้นฝีมือดีที่สุดที่พวกคุณหาได้มาเลย รับทราบ บรรณาธิการต่างตอบรับกันเซ็งแซ่ เชื่อได้ว่ารายชื่อนักเขียนเรื่องสั้นในครั้งนี้จะต้องยกระดับสูงขึ้นจากรายชื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมปีที่แล้วมากอย่างแน่นอน ถึงขั้นที่มีคนนึกสงสัยว่าจะมีนักเขียนเรื่องสั้นชั้นนำปรากฏตัวออกมา